สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง หน้าที่ของฟิวส์แต่ละตัว ภายใน ห้องเครื่อง Honda CR-V G3 สำหรับตำแหน่งของกล่องฟิวส์ภายในห้องเครื่อง จะอยู่ด้านข้างของตัว แบตเตอรี่ จะมีฝาครอบ กล่องฟิวส์ปิดอยู่ มี ตัวสลัก ยึดอยู่2อัน ให้ทำการ กดสลักตัวนี้และดึงกล่องฟิวส์ออกมานะครับ เมื่อดึงกล่องฟิวส์ออกมาก็จะเห็นตัว ฟิวส์ที่อยู่ภายในนะครับ ส่วนตัวฝาครอบ ก็จะมี ตัว ฟิวส์สำรอง และตัวถอด ฟิวส์นะครับ นี่ก็คือฟิวส์ ทั้ง 23 ตัว ภายในห้องเครื่อง หน้าที่ของฟิวส์ แต่ละตัวภายในห้องเครื่อง ฟิวส์หมายเลข 1 แบตเตอรี่ และ EPS ฟิวส์หมายเลข 2 ออปชั่นหลัก และสวิตช์สตาร์ทหลัก ฟิวส์หมายเลข 3 ABS และมอเตอร์ ABS ฟิวส์หมายเลข 4 ไฟหน้าหลัก และกระจกหน้าต่างไฟฟ้า ฟิวส์หมายเลข 5 ไม่ได้ใช้งาน ฟิวส์หมายเลข 6 มอเตอร์พัดลม ฟิวส์หมายเลข 7 มอเตอร์พัดลมหลัก ฟิวส์หมายเลข 8 ละลายฝ้ากระจกหลัง ฟิวส์หมายเลข 9 blower ฟิวส์หมายเลข 10 ไฟฉุกเฉิน ฟิวส์หมายเลข 11 LAF ฟิวส์หมายเลข 12 เบรกและแตร ฟิวส์หมายเลข 13 พนักพิงเบาะหน้าด้านคนขับปรับไฟฟ้า ฟิวส์หมายเลข 14 เบาะหน้าด้านคนขับปรับไฟฟ้า ฟิวส์หมายเลข 15 ไม่ได้ใช้ ฟิวส์หมายเลข 16 ไม่ได้ใช้ ฟิวส์หมายเลข 17 ไม่ได้ใช้ ฟิวส์หมายเลข 18 คอยจุดระเบิด ฟิวส์หมายเลข 19 FI หลัก ฟิวส์หมายเลข 20 คลัตช์ MG ฟิวส์หมายเลข 21 ควบคุมลิ้นปีกผีเสื้อ ฟิวส์หมายเลข 22 ไฟแสงสว่างภายในรถ ฟิวส์หมายเลข 23 ฟิวส์สำรอง และนี่ก็คือหน้าที่ของฟิวส์ภายในห้องเครื่องทั้ง 23 ตัวของรถ Honda CR-V G3 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ